ครับหลังจากที่เราได้ทราบนิยามแล้วก็ได้เห็นตัวอย่างในการหาเมตริกที่เป็นขั้นแบบแถวไปแล้วนะครับ ยังมีเมตริกอีกชนิดหนึ่งที่สำคัญกว่าเมตริกเป็นขั้นแบบแถวนะครับ ซึ่งแท้จริงแล้วเมตริกที่เราจะนำไปใช้จริงๆ ก็คือเมตริกชนิดนี้นั่นเอง เมตริกชนิดนี้เรียกว่าเมตริกลดรูปเป็นขั้นแบบแถวนะครับ เราจะสังเกตว่าชื่อเดิมเนี่ยต่างไปเล็กน้อยก็คือมีคำว่าลดรูป หรือคำว่า reduce เพิ่มขึ้นมานั่นเองครับ ก็อาจจะเรียกทับศัพท์ไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าเรียกทับศัพท์เราอ่านว่า row reduce echelon matrix นะครับ เมตริกลดรูปเป็นขั้นแบบแถวเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขเพิ่มจากเมตริกที่เป็นขั้นแบบแถวมาอีก 1 ข้อนะครับ เพราะฉะนั้นนิยามนั้นเราก็ให้นิยามง่ายๆอย่างนี้ครับ คือ 1 จะต้องเป็นขั้นแบบแถวซะก่อนนะครับ ก็คือมีเงื่อนไข 4 อย่างที่เราได้ทราบไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วเงื่อนไขอีกข้อหนึ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งจะมีการ fix มากขึ้นก็คือ ถ้าในหลักใดก็ตามมี 1 ตัวแรกอยู่นะครับ เช่นนักศึกษาจะเห็นว่า 1 ตัวแรกก็คือ 1 ตัวสีแดงนะครับ ทั้งหลักนั้นตัวอื่นๆจะต้องเป็น 0 ทั้งหมด อย่างเช่นในหลักที่ 1 1 ตัวแรกของแถวที่1เนี่ยอยู่ในหลักที่ 1 ใช่ไหมครับ สมาชิกนอกจาก 1 ตัวแรกที่วงกลมสีเขียวไว้แล้วต้องเป็น 0 ทั้งหมด เช่นเดียวกันในแถวที่ 2 ตัวแรกเนี่ยก็คือ 1 สีแดงตัวนี้ สมาชิกในหลักนี้ทั้งหมดที่ไม่ใช่ 1 ตัวนี้นะครับ ต้องเป็น 0 ทั้งหมดนะครับ ส่วน 1 ที่อาจารย์กำลังใช้เมาส์ชี้อยู่นี้ไม่ใช่ 1 ตัวแรกเราข้ามไปไม่สนใจนะครับ เราไม่ต้องพิจารณา ก็มาพิจารณา 1 ในแถวที่ 3 เลยนะครับ ซึ่งเป็น 1 ตัวแรกตัวนี้ที่ชี้อยู่นะครับ ก็หลักนี้ก็จะต้องเป็น 0 ทั้งหมดไปด้วยนะครับ 1 ตัวแรกของแถวที่ 4 ข้างบนก็ต้องเป็น 0 ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ากล่าวโดยสรุปก็คือเงื่อนไขที่เพิ่มเติมจากเดิมก็คือข้างใต้เลข 1 เป็น 0 นั้น เพิ่มว่าข้างบนก็ต้องเป็นเลข 0 ด้วยครับ โอเคนะครับ เราลองมาดูตัวอย่างว่าที่เราทราบนิยามไปเมื่อครู่นี้จะจำได้หรือเปล่า จากการพิจารณา 3 เมตริกนี้ว่าเมตริกใดเป็นเมตริกที่ลดรูปเป็นขั้นแบบแถว และเมตริกใดไม่เป็นครับ เริ่มต้นพิจารณาเมตริก A ถามว่าเมตริก A นี้เป็นเมตริกลดรูปเป็นขั้นแบบแถวหรือไม่คำตอบคือไม่เป็น เพราะอะไรครับ เพราะว่า 1 ตัวแรกของแถวที่ 2 กับ 1 ตัวแรกของแถวที่ 3 นี้ อยู่ตรงตำแหน่งกัน ไม่ได้อยู่เยื้องกันเป็นขั้นบันไดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมตริกนี้ไม่ใช่เมตริกที่เป็นขั้นแบบแถวก่อนแล้วนะครับ เมื่อไม่เป็นขั้นแบบแถวก็จะไม่เป็นลดรูปเป็นขั้นแบบแถวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น A ไม่ใช่ มาดูที่เมตริก B เมตริก B ในแต่ละแถวนั้นมี 1 เริ่มต้นนะครับที่ไม่ใช่0เนี่ยเป็นเลข 1 แล้ว 1 ก็ยังเยื้องกันเป็นขั้นบันไดด้วยนะครับ ใต้เลข 1 เป็น 0 ข้างบนเลข 1 เป็น 0 ไหมเราก็ดูที่ 1 ตัวแรกเท่านั้น ตัวนี้ไม่มีด้านบน แต่ 1 ของแถวที่ 2 ตัวข้างบนนั้นพิจารณาแล้วเป็น 0 ครับ แล้วแถวที่เป็น 0 แถวถัดมาก็ยังเป็น 0 ตามไปด้วยนะครับ เงื่อนไขทั้ง 5 ข้อนั้นเป็นจริงนะครับ คือเป็นขั้นแบบแถวด้วย แล้วก็เงื่อนไขที่เพิ่มขึ้นมาก็คือไอ้หลักเดียวกับ 1 ตัวแรกต้องเป็น 0 ทุกค่าก็เป็นจริงด้วยนะครับ ดังนั้นเมทริกซ์ B ถือว่าเป็นเมทริกซ์ลดรูปเป็นขั้นแบบแถว โอเคนะครับ ต่อไปพิจารณาเมทริกซ์ C เมทริกซ์ C นี้แถวที่ 1 ตัวแรกที่ไม่ใช่ 0 โอเคครับเป็น 1 เมทริกซ์ C ในแถวที่ 2 ตัวแรกที่ไม่ใช่ 0 ก็ยังเป็น 1 แต่เราสังเกตนะครับ ข้างล่างเลข 1 เป็น 0 ก็จริง แต่ด้านบนเนี่ยเป็นเลข 5 ซึ่งไม่ใช่ 0 เพราะฉะนั้นนี่ผิดเงื่อนไขครับเมทริกซ์ที่จะเป็นเมทริกซ์ลดรูปได้ข้างล่างก็ต้อง 0 ข้างบนเลข 1 ตัวนี้ก็ต้องเป็น 0 ด้วย ดังนั้นเมทริกซ์ C ถือว่าไม่ใช่เมทริกซ์ลดรูปเป็นขั้นแบบแถวครับสำหรับการนิยามและการพิจารณาตัวอย่างก็ขอจบเพียงเท่านี้ ตัวอย่างต่อไปก็จะกล่าวถึงการทำให้เมทริกซ์ใดๆเนี่ยมันเป็นเมทริกซ์ที่ลดรูปเป็นขั้นแบบแถวนะครับ อย่าลืมติดตามชมต่อนะครับ สวัสดีครับ